สวัสดีครับผมพีช Superbest Auto และรายการซื้อเถอะครับผมขอ เป็นอีก EP หนึ่งแล้วนะครับที่ได้กลับมาพบกัน วันนี้ผมมีรถน่าสนใจนะครับเป็น รถปี 99 นะครับ วัยรุ่นยุค 90 น่าจะรู้จักกันดีนะครับเป็นรถหรูนะครับ แต่ราคานี่สบายกระเป๋าสมรรถนะเยี่ยมนุ่มนิ่มนั่งสบายออปชั่นฟังก์ชันนี่ถือว่าไม่ตกยุคไม่ตกรุ่นเลยนะครับออปชั่นบางตัวฟังก์ชันบางตัวนี่ดีกว่ารถปัจจุบันอีกจะเป็นรถอะไรนั้นดีเหมือนที่ผมได้คุยเอาไว้ไหม ไปชมกันได้เลยนะครับ นี่นะครับพระเอกของเราในวันนี้ นี่คือรถยนต์ LEXUS GS300 นะครับโอ้โห ดูหรูหรามากเลยนะครับ เป็นไงครับ เดี๋ยวผมให้ชมรอบๆคันกันก่อนนะครับว่าจะ ดูดีแค่ไหนกัน แล้วก็ ออปชั่นต่างๆที่ให้มานะครับสมรรถนะเครื่องยนต์เนี่ย ก็ต้องบอกว่ารถยนต์ LEXUS เนี่ยเป็นแบรนด์หรูของ โตโยต้านะครับที่ทำการทำตลาดนะครับตลาดหลักๆเนี่ย ก็คือ ก็เป็นทางยุโรปนะครับแล้วก็ผู้ที่ สนใจความหรูหราความแตกต่างสมรรถนะอะไรอย่างนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็น รถยนต์แบรนด์หนึ่งที่ ราคาสูงเลยนะครับ มาดูด้านหน้ากันก่อนนะครับ ด้านหน้าเนี่ยกระจังหน้าเนี่ยเป็นกระจังหน้าแต่งนะครับส่วนไฟหน้าเนี่ยไฟใหญ่ ก็ ถือว่า ในสมัยนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างสว่างมากเลยนะครับก็ยังไม่มีโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็มาพร้อมไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ เบรกตัวนี้นะครับก็เป็นเบรก4 pot ใหญ่นะครับตัวนี้ก็ไม่ต้องห่วงครับเรียกได้ง่ายสั้นๆอธิบายสั้นๆว่าเบรกดีกว่าเดิมเนี่ย4เท่าครับ หยุดสนิทได้ดั่งใจแน่นอนนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับโช้ค Tein นะครับเป็นโช้คของญี่ปุ่นนะครับก็สามารถปรับความแข็งอ่อนแล้วก็ความสูงต่ำได้นะครับ อันนี้ก็ด้านหลังนะครับยางก็สภาพดีนะครับดอกเต็มดอกหนานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดรอบคันอีกทีหนึ่ง นี่นะครับ ด้านขวาก็บ่งบอกรุ่นนะครับสำหรับโลโก้ GS300 นะครับ โลโก้ LEXUS นะครับ มาพร้อมกับท่อคู่ก็ดูดีทีเดียวนะครับ เดี๋ยวมาชมภายในกันดีกว่านะครับ ก็เริ่มจากแผงข้างประตูเลยนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับก็ภายในเนี่ยเป็นสีเบจนะครับเป็นสีน้ำตาลนะครับ ตัวนี้ก็จะมี สวิตช์กระจกนะครับ เป็นออโต้4บานเลยนะครับก็สังเกตว่าเขียนว่า all auto นะครับตัวนี้ก็ล็อกประตูนะครับล็อกกระจกนี่นะครับรถปี 1999 นะครับสามารถ memory เบาะนะครับ ได้2ตำแหน่งนะครับก็คือผู้ขับขี่2คนนะครับ โอ้โหสุดยอดทีเดียวนะครับ นี่ก็จะมีช่องลมแอร์นะครับเวลาเราปิดประตูเนี่ยก็จะมีลมเข้ามาระบายขึ้นด้านนี้นี่ก็จะเป็นส่วนของลำโพงเสียงแหลม tweeter นะครับ แค่เปิดมานิดนึงนี่ก็ สุดยอดแล้วนะครับ คันนี้นะครับเดิมเป็นรถสีน้ำเงินนะครับผมแจ้งอย่างนี้ก่อนแต่ว่าอันนี้ผมมีการพ่นเป็นสีดำนะครับเพราะว่าคันนี้เนี่ย เป็นรถผมใช้เองนะครับ ก็เป็นรถสภาพดีนะครับดูปี 99 นะครับนี่สติกเกอร์โลโก้นี่ยังไม่ถูกแกะออกเลยนะครับ นี่นะครับภายในเดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆก็ เป็นสีเบจสีน้ำตาลนะครับ เบาะหนังแท้นะครับผม ก็โหนั่งนุ่มสบายมากนะครับ เดี๋ยว ไปสตาร์ทแล้วก็ดูเลขไมล์กันครับ นี่นะครับพวงมาลัยสังเกตผมเสียบกุญแจนะครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ตามที่เราได้ตั้ง memory ไว้นะครับ เลขไมล์ปัจจุบันอยู่ที่ 167,555 กิโลนะครับ ขออนุญาตเปิดแอร์นะครับ ก็ในส่วนของพวงมาลัยก็ไม่มีอะไรมากครับ เป็น <coughs> พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ เต็มวงมีแอร์แบ็กครับผม ถัดมาทางด้านซ้ายเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคอนโซลกลางนะครับ แอร์เป็น ดิจิตอลนะครับ เป็นระบบออโต้นะครับ มีหน้าจอ ก็ตัวนี้ก็ปกติอยู่แล้วครับ ทราบกันดีวิทยุถูกเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เป็น CD DVD MP3 นะครับ ตัวนี้ก็มีที่เขี่ยบุหรี่นะครับ มีช่องจุดบุหรี่ ช่องชาร์จไฟ 12 โวลต์ได้นะครับ ก็พับเก็บได้ครับ เก๊ะเก็บของนะครับ เกียร์ก็เป็น Steptronic นะครับ ตามสไตล์ Toyota นะครับ ปี 99 นี่มี shift lock แล้วถือว่าเป็นของใหม่เลยนะครับ ในยุคนั้น ตัวนี้ก็จะมีปุ่มปรับนะครับ power ECT snow นี่ครับ ก็คือปรับโหมดในการขับขี่นะครับ ตัวนี้ VSC นี่ก็จะ เป็นควบคุมนะครับ ฟังก์ชันควบคุมการลื่นไถลนะครับ การทรงตัวของรถนะครับ ก็เปิดปิดได้นะครับ มาดูนี่เป็นเก๊ะกลางนะครับ เก๊ะกลางจะมี 2 ชั้นนะครับ ข้างในก็มีซ็อกเก็ต power outlet อีกรูหนึ่งนะครับ ถัดมาที่ฝั่งคนนั่งหน้าด้านซ้ายก็มี แอร์แบ็กนะครับ 1 ใบ เก๊ะเก็บของนะครับ นี่ อันนี้นี่สมัยก่อนไม่ธรรมดานะครับ ช่องใส่ CD นี่กี่แผ่นก็ว่ากันนะครับ book service คู่มือยังอยู่นะครับผม เก๊ะเก็บของนี่สามารถล็อกได้นะครับ ใช้กุญแจ รถเนี่ยครับ ล็อกก็ไม่สามารถเปิดได้นะครับ ก็มีลำโพง tweeter นะครับ แล้วก็ สามารถล็อกประตูนะครับ แล้วก็ปลดล็อกประตูได้จากคนนั่งหน้าด้านซ้ายนะครับ ก็นี่เบาะหนังนะครับ ถัดมาด้านบนนะครับ ที่บังแดดนะครับ มีไฟนะครับ ก็เป็นรถหรูนะครับ สมัยก่อนคันหนึ่งนี่ก็โอ้โหผมว่า3ล้าน3ล้านกว่าต้องมีนะครับ ที่ใส่แว่นนะครับ ไฟนะครับ มาครบเลยนะครับ จัดเต็มกันเลยดีออปชั่นใครจะไปเชื่อครับ ว่ารถปี 1999 นี่ ออปชั่นนี่ยังให้มามากกว่ารถปัจจุบันบางรุ่นด้วยซ้ำนะครับมาดูเบรกมือไปไหนนี่นะครับ เบรกมืออยู่นี่นะครับ ก็เราใช้เหยียบเอานะครับ แล้วก็ปลดล็อกด้วยตัวนี้นะครับ ก็สไตล์เป็นแบบรถยุโรปรถเบนซ์อะไรอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ฉีดไฟหน้านะครับ ก็คือล้างไฟหน้านะครับ ตัวนี้ก็พวงมาลัยเป็นไฟฟ้านะครับ ปรับเดินหน้าถอยหลังขึ้นลงก็เป็น4ทิศทางนะครับ ถัดมาที่พวงมาลัยทีหนึ่งตัวนี้นะครับมี Cruise Control ด้วยนะครับ <laughs> มีคร่าวๆก็ไม่ได้ว่ามัน ตื่นเต้นนะครับ แต่ว่าสมัยก่อนก็ตื่นเต้นจริงครับ เพราะว่าส่วนใหญ่จะอยู่ในพวกรถเบนซ์นะครับเบนซ์เนี่ยรุ่นเก่าๆจะมีนะครับ แล้วก็ สวิตช์ไฟหน้านะครับก็จะมีโหมดออโต้และ ก็คือเข้าที่มืดเปิดเองเข้าที่สว่างปิดเองอะไรอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น control ตัว dimmer ไฟในรถนะครับ กระจกปรับไฟฟ้านะครับไม่พับไฟฟ้านะครับปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็ตัวนี้ เป็นที่เก็บของเล็กๆน้อยๆนะครับช่องใส่เหรียญอะไรอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถล็อก ฝาท้ายได้นะครับผมรูกุญแจนี่นะครับตัวนี้เปิดน้ำมันตัวนี้เปิดฝาท้ายนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับภายในอ๋อลืมอย่างครับกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องไปปรับขึ้นลงให้ รำคาญใจนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดู เบาะแถวหลังกันดีกว่าว่าจะหรูหราแค่ไหน ก็เบาะแถวหลังนะครับตัวนี้ก็นี่นะครับมี สมัยก่อนเนี่ยก็จะรถส่วนใหญ่เนี่ย ที่รถราคาแพงๆหน่อยก็จะมีช่อง หรือที่เขี่ยบุหรี่ให้นะครับอันนี้เป็นปกติของรถสมัยนั้นนะครับกระจกก็เป็นออโต้4 บานนะครับผม ถัดมาภายในนี่พรมพื้นเดิมๆของเขายังอยู่นะครับแล้วก็มีแอร์แถวหลังด้วยนะครับก็ไม่ร้อนแน่นอนครับ ผมให้ดูสภาพก่อน สภาพเบาะนี่ก็เดิมๆเลยนะครับสะอาดสะอ้านดีสังเกตด้านบนนี่นะครับก็จะมีไฟส่องแผนที่ด้วยนะครับ แล้วก็พนักพิงด้านหลังนะครับ ที่วางแขนนะครับผมก็จะมีวางแก้วได้2ใบ นี่นะครับ ผมลองนั่งดูนะครับว่าจะนั่งสบายแค่ไหน โอ้โหเบาะนี่ ถ้าเป็นพิซซ่านี่เรียกได้ว่าหนานุ่มมากๆเลยนะครับ ก็โอ้โหเฮดรูมหรือช่องข้างบนนี่ก็เหลือเยอะครับส่วนตัวนี้เนี่ยก็นั่งสบายครับผมสูง 175 วางแขนเดินทางต่างจังหวัดนี่ นั่งแป๊บเดียวหลับแน่นอนครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะครับ เสาอากาศนะครับก็เป็นไฟฟ้านะครับนี่ถือว่า ในยุคนั้นนี่ ดูดีทีเดียวนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในส่วนของฝากระโปรงหลังนะครับเดี๋ยวดูกัน ฝากระโปรงหลังนี่เปิดจากด้านในรถนะครับสวิตช์ที่ผมบอกไว้เมื่อสักครู่นะครับ ก็อันนี้เป็นพื้นที่ห้องโดยสารผมให้ดูนะครับก็กว้างขวางทีเดียวนะครับ นี่นะครับก็อย่างที่ผมได้แจ้งไว้เบื้องต้นก็คือรถเนี่ยเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีอุบัติเหตุไม่ได้มีอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นรถส่วนตัวที่ผมใช้เองก็ ผม เอามาทำสีดำก็ทำแบบอย่างดีนะครับ รถบอดี้เดิมสวยมากเลยนะครับนี่ผมให้ดู ก็รถปี 1999 นะครับ ก็โอ้โห เดิมมากๆเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าห้องสัมภาระกว้างขวางนะครับ แล้วก็นี่ด้านในเป็นอย่างนี้นะครับ พอดีตัวนี้มีตะข่ายกันไว้อยู่ เวลาปิดก็มีตัวดึงให้ครับ ใส่ใจในทุกรายละเอียดจริงๆนะครับสำหรับ เจ้ารถคันนี้ เดี๋ยวมาดูฝั่งคนนั่งหลัง ด้านซ้ายกันนะครับ ข้างหลังนี่กว้างขวางโอ่โถงนะครับ นั่งสบาย จะเป็นคนขับก็สบาย เป็นคนนั่งนี่ก็โอ้โหหลับครับ ผมบอกได้เลย นั่งหลับแน่นอนครับ เบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับ พนักพิงดันหลังนะครับ ให้มากันแบบ ครบๆจัดเต็มกันเลยนะครับ เดี๋ยวส่วนต่อไป หัวใจของเจ้ารถคันนี้ครับ ดูซิว่าเพื่อนๆท่านผู้ชม ถ้าอายุประมาณ 30 กว่า 40 เนี่ยจะทายกันถูกไหมว่าใต้ฝากระโปรงนี้ จะเป็นเครื่องยนต์หัวใจอะไรกัน เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ สำหรับเจ้าเครื่องยนต์ที่ อยู่ในรถคันนี้นะครับ ก็ได้แก่เครื่องยนต์ 2JZ VVTi นะครับ ก็ ผมเชื่อนะครับว่าสำหรับคนที่สนใจเรื่องรถหรือชอบรถเนี่ย เครื่องยนต์ตระกูล JZ เนี่ย ก็คือทุกผมว่าเพื่อนๆน่าจะพอทราบกันอยู่แล้วล่ะครับ ก็ถือว่าเป็นเครื่อง ที่ดูแลรักษาง่ายให้พละกำลังที่มากนะครับ แล้วก็อะไหล่หาง่ายมากไม่จุกจิกเลยนะครับ แต่ว่าก็จะแลกด้วยการ สิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ เพราะว่าเครื่องเขาบล็อกใหญ่นะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่อง 3,000 ซีซี VVTi ตัวนี้ไม่มีเทอร์โบนะครับ มีวาล์วแปรผันนะครับ ก็อันนี้เป็นเลขเพจนะครับ ของรถคันนี้ เป็นรถประกอบนอกนะครับ คันนี้เข้าใจว่าประกอบญี่ปุ่นนะครับนำเข้าญี่ปุ่นทั้งคันนะครับ ก็เรื่องงานประกอบรถที่ญี่ปุ่นนี่หายห่วงครับผม เนี่ยรถสีเดิมก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ แต่เนี้ยผมอยากได้สีดำก็อย่างที่แจ้งไว้ว่าเป็นรถส่วนตัวก็เลย ทำเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้ก็เครื่องยนต์ระบบเกียร์ก็ปกตินะครับ รถก็มีการ service มาตลอดนะครับ เครื่องยนต์เรียบเดินนิ่งนะครับ มี ABS นะครับ ABS อยู่นี่นะครับผมให้ดูก็เป็น ABS โอ้โหตัวใหญ่มากเลยนะครับ เรียกได้ว่าความปลอดภัย สมรรถนะนี่หายห่วงนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยดูแลรักษาง่ายไม่จุกจิกนะครับเอาเป็นว่าถึงเวลา service หรือมีปัญหาอะไรเนี่ยเข้าอู่ไหนช่างซ่อมได้ทุกอู่ครับอันนี้ผมรับประกันแน่นอนและอะไหล่หาง่ายมากราคาถูกครับ คันนี้ก็ระบบแอร์ทุกอย่างเนี่ยผมก็ดูแลเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะเบาะนุ่มขับขี่สบาย นะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันดีกว่านะครับ ไปทดลองขับเจ้า GS300 คันนี้กันครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง เหมือนเดิมนะครับก่อนออกเดินทางทุกครั้งก็อย่าลืม คาดเข็มขัดนิรภัยนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับผม สัมผัสแรกนะครับที่ได้นั่งก็คือเป็นรถยนต์แบบ บิ๊กซีดานนะครับก็ให้ความ รู้สึกหรูหรานะครับรู้สึกสบาย ถ้าพูดถึงความใกล้เคียงเนี่ย ใกล้เคียง Camry ครับ ลักษณะขนาด body ภายในอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าเป็น Camry เวอร์ชั่นแบบ เบาะหนา เครื่องใหญ่เครื่องแรง option ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ ขับขี่ในเมืองหรือต่างจังหวัดผมว่าโอ้โหถ้าต่างจังหวัดนี่ยิ่งสบายเลยครับถ้าขับในระยะทางไกลๆ100-200 กิโลเมตรขึ้นไปนะครับต่อการขับขี่นี่ผมว่านั่งสบายไม่ เรียกได้ไงว่าไม่เพลียนะครับไม่ล้าไม่เหนื่อย อัตราเร่งดีนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์นี่ 3,000 ซีซี VVTi ก็คือมีระบบวาล์วแปรผันมา หายห่วงครับ อันนี้หายห่วงแน่นอนสำหรับเครื่องยนต์ตระกูล JZ เนี่ย เดี๋ยว ลองมาชมกันครับว่า อัตราเร่งการออกตัวเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปครับ ก็80ครับ80กิโลเมตรครับ ประมาณนี้นะครับเพราะว่า ไม่มีที่ให้วิ่งแล้วครับ อย่างโช้คคันนี้ก็ได้เปลี่ยนมาเป็นโช้ค Tein นะครับก็หลายๆท่านคงน่าจะทราบดีว่าเป็น โช้คแต่งนะครับก็คนไทยเนี่ยที่มีชื่นชอบการแต่งรถเนี่ยก็จะคุ้นกับแบรนด์นี้นะครับ Tein ก็ปรับหนืดก็คือปรับความแข็งอ่อนนะครับ ของโช้คแล้วก็ ปรับความสูงต่ำได้นะครับว่าจะเอาสูงต่ำแค่ไหนนะครับ ส่วนโช้คเนี่ยก็จะมีหลายที่ที่ รับซ่อมรับ service ดูแลเปลี่ยนอะไหล่นะครับก็เทอินนี่มีหลายที่ครับ ใช้โช้คยี่ห้อนี้ก็มั่นใจหายห่วงได้ครับ performance ดีดีกว่าโช้คเก่าเยอะครับแล้วโช้คเป็นโช้คแต่งอย่างเงี้ยไม่ค่อยพังไม่ค่อยมีปัญหานะครับ พวงมาลัยก็เบาดีครับคมอันนี้ผมใส่ล้อ18นิ้วนะครับเป็นลาย te37 นะครับ ก็สบายครับ feel เหมือนรถเดิมๆเนี่ยครับ แต่ว่า ให้ความรู้สึกสปอร์ตขึ้นนะครับ ก็อย่างที่ได้รีวิวให้ ท่านผู้ชมนะครับได้ชมกันไปเนี่ย อุปกรณ์อำนวยความสะดวกเนี่ยมีมากมายครบครันนะครับถือว่าตอบโจทย์นะครับ รถยนต์ปี 1999 นะครับปัจจุบันปี 2021 นะครับ ก็ตีกลมๆก็ 21 22 ปีแล้วนะครับก็โอ้โห กับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกขนาดนี้ไม่ขี้เหร่เลยนะครับ ไม่ล้าสมัยเลย แล้วก็การเก็บเสียงนะครับภายในห้องโดยสารก็ทำได้ดีครับ ก็ใกล้เคียงรถยุโรปนะครับเรียกได้ว่ามาตรฐานของรถยุโรปเลยก็ว่าได้ ความคล่องตัวในการขับขี่ก็ เหมือนแคมรี่เหมือน Accord ครับก็เป็นรถ ซีดานขนาดใหญ่ก็ วงเลี้ยว กำลังดีครับไม่กว้างไปไม่แคบเกินไปครับ แล้วก็อย่างคันนี้เนี่ยผมมีการปรับแต่งเบรกนะครับก็จะเป็นเบรก4 pot ใหญ่แล้วนะครับ ก็ ถ้าบางทีนึกไม่ออกก็อารมณ์เหมือนรถ Brembo เบรก Brembo ครับเบรกใหญ่เบรกแบบสปอร์ตเงี้ยครับก็สามารถหยุดรถที่แบบมีกำลังแรงม้าเยอะๆเช่น 200-300 แรงม้าขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยครับถึง 400-500 แรงม้าได้เลยนะครับก็ตัวนี้ทำได้ครับ ถือว่าความปลอดภัยนี่หายห่วงแน่นอนครับ สำหรับน้ำมันคันนี้นะครับก็ เติมได้นะครับก็คือแนะนำ 91 โซฮอลขึ้นไปนะครับแต่ปัจจุบันเข้าใจว่า 91 โซฮอลน่าจะไม่มีแล้วก็ 95 โซฮอลได้ครับ จริงๆถ้ารถคันนี้นำไป remap นะครับก็สามารถเติม E20 ได้ครับไม่มีปัญหา คือสรุปนะครับแบรนด์ Lexus นะครับอะไหล่ Toyota อะไรเนี่ยก็คือถ้าเทียบกับ พี่น้องฝาแฝดเขาก็คือ เป็น Toyota Aristo นะครับในยุคนั้น แต่ว่าตัวนั้นเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ 2J Turbo นะครับ 2JZ Turbo นะครับผมได้เวลา test เบรกนะครับ เนี่ยนะครับที่ผมบอกว่าเบรก4 pot กดปุ๊บหยุดปั๊บนะครับก็ ทำงานทำหน้าที่ของเขาได้ดีนะครับ หายห่วงครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพละกำลังนะครับ performance สมรรถนะการดูแลรักษาแล้วก็ราคานะครับก็ต้องบอกว่าคุ้มค่าทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นราคาที่จับต้องได้นะครับ พูดมาขนาดนี้แล้วอยากทราบแล้วใช่ไหมครับว่าเจ้าคันนี้เนี่ยออปชั่นดีขนาดนี้ performance สมรรถนะดีขนาดนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็สำหรับเจ้า Lexus GS300 คันนี้นะครับก็ราคาเนี่ยผมเสนอขายอยู่ที่ 389,000 บาทนะครับ 389,000 บาทนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามผมชมผมอย่างนี้นะครับมีส่วนลดให้ 20,000 บาทเช่นเคยนะครับ ส่วนลด 20,000 บาทเช่นเคยนะครับจาก 389,000 นะครับเหลือ 369,000 นะครับไฟแนนซ์คันนี้เนี่ยปี 1999 ก็ยังคงจัดได้อยู่นะครับจัดได้อยู่ประมาณ 300,000 นะครับที่เหลือก็เป็นเงินดาวอาจจะดาวเยอะสักนิดนึงเพราะว่ารถปีเก่านะครับจะผ่อน 4 ปีเนี่ยตกอยู่ประมาณ 9,000 บาทนะครับประมาณนี้นะครับ 9,000 บาทก็ ฟรีค่าจัดโอนฟรีค่าดำเนินการนะครับฟรีประกันภัยน้ำมันเต็มถังเหมือนเคยนะครับผมยังไงนะครับถ้าหารถใช้ประมาณนี้นะครับก็ฝากเจ้า GS300 นะครับคันนี้ไว้เป็นหนึ่งในตัวเลือกเป็นหนึ่งในดวงใจนะครับของท่านผู้ชมทุกท่านด้วยละกันนะครับก่อนจากกันวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามชมผมนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับทางช่องทาง Facebook นะครับ Superbest Auto นะครับหรือถ้ามีเวลาก็ยังไงกดไลค์นะครับฝากติดตาม Facebook นะครับ Superbest Auto นะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ได้เสียสละเวลามาชมผมนะครับยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับคราวหน้าจะมีรถอะไรมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.